พี่อังให้สามว้าวเลยค่ะ ก่อนที่จะไปถึงที่ร้านเราจะต้องนั่งเรือไปด้วยนะจ๊ะ ร้านทะเลฟาร์มปูนิ่มมีเรือรับส่งจากท่าเรือด้วยนะ เราจะนั่งเรือเป็นเวลาประมาณ ห้า นาทีจ้า ช่วงที่นั่งเรือก็จะได้ชมความงามของวิวป่าโกงกาง บรรยากาศฟินๆแบบนี้ทุกคนชอบเหมือนพี่อังไหม ทางร้านมีที่จอดรถบนฝั่งและเรือรับส่งฟรีนะจ๊ะ นานๆได้นั่งเรือแบบนี้รู้สึกว่าฟินมากๆเลย และที่นี่จัดเป็นอีกหนึ่งร้านที่พี่อังอยากแนะนำให้ทุกคนได้มาเช็คอินกันนะ อีกครั้งนะคะ ชื่อร้านทะเลฟาร์มปูนิ่ม อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่เห็นอยู่คือฟาร์มเลี้ยงหอยนางรมนะคะ ส่วนรสชาติหอยนางรมทุกคนต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะ เราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่อาศัยอยู่กันจริงๆ และมีการเลี้ยงหอยเป็นอุตสาหกรรม บรรยากาศแบบนี้พี่อังเชื่อว่าหาดูได้ยากจริงๆ มีโอกาสพี่อังอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสวิถีธรรมชาติแบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดหัวใจให้ด้วยนะ อยากรู้จักกันให้มากขึ้นจิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะ